ไทยพีบีเอส และเครือข่ายสื่อพลเมือง ชวนทุกชีวิตออกเดินทางกับเรา
นี่คือความเปลี่ยนแปลงของบ้านนอกในยุคใหม่ครับ
เข้าใจต่างจังหวัดในมุมมองใหม่ ติดตามความเป็นไปและการปรับตัวของคนในท้องถิ่นท่ามกลางโลกที่เปลี่ยนแปลง Localist ชีวิตนอกกรุง
จาก Landlocked สู่ Land Link จากประเทศที่ไร้ทางออกทะเล สู่พื้นที่เชื่อมต่อจีนและอาเซียน
เรากำลังจะขึ้นรถไฟแล้วครับ ต้องรีบมาเดี๋ยวมาไม่ทัน เพราะว่าคนเยอะมาก
สมมุติว่าจะไปอ่าหลวงพระบาง มันต้องใช้เวลาประมาณมื้อหนึ่ง อันนี้ไปเวลาประมาณสองชั่วโมง ชั่วโมงปลายก็ถึงแล้ว
ความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่จะพลิกโฉมของสปป.ลาว
ภาพที่ชัดเลยครับก็คือว่าตอนนี้สปอตไลท์มาอยู่ที่ลาวเรียบร้อยแล้ว ลาวกำลังจะพัฒนาตัวเองกลายเป็น gateway ของอาเซียน
ลาวเดินเร็วหรือเราขยับช้า
ความคิดที่เราบอกว่าเราน่าจะเป็นศูนย์กลางโลจิสติกของภูมิภาคอาจจะต้องกลับมาทบทวนละ
แล้วเราจะปรับตัวปรับบทบาทแบบไหนให้อยู่ได้ภายใต้สถานการณ์ปัจจุบัน
เมื่อมันมีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในลาวเราจะเข้าไปร่วมมือกับเขาได้อย่างไร
ปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกวันนี้อิทธิพลจีนแผ่ขยายไปทั่วภูมิภาคอาเซียน จึงจำเป็นที่เราควรต้องเรียนรู้และตามให้ทันความเปลี่ยนแปลงนะครับ และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางกับ Localist ชีวิตนอกกรุงชุด กระบวนยุทธการค้าฝ่าแดนมังกร ซึ่งวันนี้จะนำเสนอเป็นตอนแรก ในชื่อตอนว่าจาก Landlocked สู่ Land Link ครับ
เส้นทางรถไฟลาวจีนเนี่ยมีความน่าสนใจหลากหลายเนาะซึ่งมันเกี่ยวข้องกับคนต่างจังหวัดแบบพวกเรานะครับ
ครับ
ทีนี้มันเกี่ยวข้องแบบไหนยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปคุยกับอาจารย์ดนัยทันพงษ์พัชราธรเทพนะครับ เดี๋ยวเราตามเข้ามาเลยอาจารย์จะอยู่ข้างในนะครับเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกับอาจารย์กันครับผม
โอเคได้พี่ ครับ โอ้อันนี้เป็น
นี่อาจารย์นั่งรออยู่แล้วฮะ
อ่า
อาจารย์อิงเป็นหัวหน้าศูนย์ China Intelligence Center มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เคยไปเรียนและทำวิจัยที่ประเทศจีน มีประสบการณ์การศึกษาวิจัยเกี่ยวกับจีนมานานกว่า ยี่สิบ ปี และยังเกาะติดนโยบาย ปรากฏการณ์ และความเคลื่อนไหวต่างๆมาอย่างต่อเนื่องนะครับ รวมถึงเรื่องเส้นทางรถไฟลาวจีน ซึ่งอาจารย์กำลังสนใจและเตรียมเดินทางไปสำรวจเก็บข้อมูล ทีมงานของเราเลยจะขอติดตามไปในทริปนี้ด้วยครับ
ก็เรียกได้ว่าเส้นทางรถไฟลาวจีนที่เราจะเดินทางเนี่ยก็เป็นแผนเอเชียนะฮะเป็นแผนของรัฐบาลจีน เส้นสีเขียวก็คือจากคุนหมิงนะครับมาที่บ่อหานหรือว่าม่อหานแล้วก็เข้าประเทศลาวผ่านเวียงจันทร์แล้วก็มาที่กรุงเทพนะครับเพราะฉะนั้นเส้นสีเขียวเนี่ยก็เลยกลายเป็นเส้นทางในแผนแผนเอเชียของจีนนะครับที่ต้องการต่อเข้ามายังภูมิภาคอาเซียน แล้วปรากฏว่าพอมองย้อนกลับมาที่เราเรายังไม่ได้เตรียมการอะไรเลยกับการที่จะมีรถไฟตรงนี้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า จะเรียกว่าตกขบวนเนี่ยก็เสี่ยงเสี่ยงที่จะตกขบวนนะครับแล้วถ้าเกิดลาวขยับเร็ว เชื่อมโยงกับประเทศอื่นๆในภูมิภาคอาเซียนมันก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันครับที่ประเทศจีนอาจจะมองว่าท้ายที่สุดแล้วก็เออไม่ต้องผ่านไทยก็ก็ไปได้นะ
เราเดินทางจากจังหวัดเชียงใหม่สู่จังหวัดหนองคายครับ ก่อนหน้านี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้บรรยากาศตรงหน้าด่านพรมแดนหนองคายค่อนข้างเงียบเหงานะครับ แต่ตอนนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับ ดูคึกคักมาก ช่วงที่เราไปถึงนี้เป็นช่วงหลังการประกาศเปิดประเทศของสปป.ลาวได้เพียงหนึ่งเดือน
ตั้งแต่มีรถไฟไทยจีนเข้ามา ก็เลยทำให้มีความคึกคักที่ด่านหนองคายพอสมควร เนื่องจากว่ามีการทดลองส่งสินค้า โดยเฉพาะยิ่งทุเรียนหรือผลไม้ที่ส่งออกนี่ถึงปลายทางให้เร็วที่สุด และมีคุณภาพมากที่สุด ฉะนั้นแล้วรถไฟก็จะมีความคุ้มค่าความสำคัญเป็นอย่างยิ่งในการขนส่งสินค้าการเกษตร โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือจากประเทศไทยไปสู่ตลาดใหญ่นั่นก็คือประเทศจีน
อยากให้อาจารย์เล่าเส้นทางคร่าวๆหน่อยครับว่าเราจะเดินทางไปที่ไหนบ้างครับ
เราก็จะข้ามไปสู่นครหลวงเวียงจันทร์นะฮะในวันนี้ส่วนวันรุ่งขึ้นนะครับเราก็จะขึ้นรถไฟครับเพื่อมุ่งสู่ นาเตยแล้วก็บ่อเต็นซึ่งเป็นเมืองชายแดนครับระหว่างลาวกับจีนต่อไป ตอนนี้เรากำลังข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่งนะครับซึ่งเราก็มีการสร้างเส้นทางรถไฟ จากสถานีรถไฟที่จังหวัดหนองคายข้ามไปยังสถานีรถไฟในประเทศลาวก็คือสถานีรถไฟท่านาแล้งหลังจากที่จีนนะครับเข้ามาลงทุนสร้างเส้นทางรถไฟลาวจีนเนี่ยในตอนแรกเราก็หวังว่าทั้งสองเส้นทางนี้น่าจะเชื่อมต่อกันได้นะแต่ในความเป็นจริงเนี่ยก็ไม่ได้ว่าง่ายอย่างนั้นนะฮะ
ข้ามมาฝั่งลาวแล้ว ตามโปรแกรมที่วางไว้ เราจะลองนั่งรถไฟวันพรุ่งนี้นะครับ ส่วนวันนี้ชวนมาสำรวจนครหลวงเวียงจันทร์กันก่อน จุดหมายแรกที่อาจารย์อิงปักหมุดไว้ ว่าอยากชวนมาเยี่ยมชม ก็คือที่นี่ครับ เวียงจันทน์โลจิสติกพาร์ค เพื่อจะได้เห็นภาพชัดๆว่าลาวกำลังวางบทบาทและพัฒนาตัวเองไปในทิศทางไหน
ตอนนี้รางที่เราเห็นนะครับก็จะเป็นการเชื่อมจากสถานีรถไฟท่านาแล้งเดิมเพื่อจะเชื่อมต่อกับสถานีรถไฟเวียงจันทน์เซาท์สเตชันโดยที่พื้นที่ระหว่างการเชื่อมตรงนี้ก็คือเวียงจันทน์โลจิสติกพาร์คนะครับ ที่สำคัญคือว่าทางเวียงจันทน์โลจิสติกพาร์ค มีแนวทางที่จะนำเอาหน่วยงานที่เป็นลักษณะของเดินพิธีการของฝั่งจีนเนี่ย
ฮะ
เข้ามาอยู่ในพื้นที่นี้ด้วย
อืม
ก็จะทำให้ในอนาคตเนี่ยสินค้าที่เราจะส่งไปยังประเทศจีนเนี่ยแทนที่จะตรวจที่ลาวแล้วต้องไปตรวจที่จีนก็อาจจะมาตรวจเฉพาะในพื้นที่ของเวียงจันทน์โลจิสติกพาร์คพอไปถึงชายแดนจีนก็มีพิธีการที่สั้นลงซึ่งถ้าหากทำได้ก็แปลว่าสินค้าจากไทยไปจีนก็จะใช้ระยะเวลาที่สั้นลงต้นทุนที่ถูกลงโดยมี วี แอล พี เป็นผู้ดำเนินการได้ สินค้าที่เราต้องการส่งไปที่ประเทศจีนก็จะต้องมาอยู่ตรงลานเปลี่ยนถ่ายพื้นที่ตรงนี้เพื่อจะรอไปขึ้นรถไฟตรงนั้นต่อไป
อืม ครับ
ตู้คอนเทนเนอร์ที่เราเห็นตรงนี้น่าสนใจเพราะว่าเขียนว่าจงโอปันเลียนะฮะจงโอปันเลียก็คือเส้นทางรถไฟจีนยุโรปจะเห็นได้ว่า เวียงจันทน์โลจิสติกพาร์คเนี่ย กำลังจะยกระดับตัวเองนะครับเป็นต้นทางของสินค้าที่มาจากอาเซียนที่จะส่งไปยุโรปได้ด้วย
ถ้าเรามองในส่วนที่ลาวทำตรงนี้เนี่ยครับประเทศไทยเราควรจะอยู่ในจุดไหนครับ
ตอนนี้เนี่ยถ้าถ้าเรามองนะครับลาวได้อาจจะเรียกเป็นเจตนารมณ์ที่ชัดเจนนะครับว่า จะทำตัวเป็น connectivity นะครับ ให้กับสินค้าไทยรวมไปถึงอาเซียนเพื่อจะเชื่อมโยงกับจีนผ่าน ระบบราง
ครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับผมคิดว่าเราก็จำเป็นที่จะต้องแสวงหาแนวทางที่จะเชื่อมต่อกับความเป็น connectivity ของลาวตรงนี้ในลักษณะความร่วมมือไม่ใช่แข่งขัน
ครับ
การได้รถไฟลาวจีนมาเนี่ยทำให้ลาวเนี่ยก้าวกระโดดไปอีกขั้นหนึ่งอย่างรวดเร็วนี่คือเวลาแค่ สี่ห้า เดือนหลังจากเขาเปิดรถไฟนะฮะ เราได้เห็นสภาพความคึกคักที่เปรียบเทียบไม่ได้เลยกับด่านบางด่านที่เราพยายามไปสร้างอยู่ที่ชายแดน
ชมกันจนเพลินได้เวลามื้อเย็นพอดี อาจารย์อิงบอกว่าต้องแวะไปชิมอาหารจีนกันที่ย่านไชน่าทาวน์หรือคนที่นี่เรียกกันว่าซันเจียงมาร์เก็ต ซึ่งเป็นย่านที่คึกคักมากในยามราตรีครับ
พื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็เป็นเป็นชุมชนคนจีนนะครับที่มามาอยู่ที่ที่นครหลวงเวียงจันทร์นะครับ
ครับ อืม
ซึ่งเราก็ทราบมันดีอยู่แล้วว่าคนจีนเนี่ยจำนวนมาก
ครับ
ได้ได้เข้ามานะครับประกอบธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะครับแล้วก็การก่อสร้างนะครับมีการนำเอาวิศวกรนะครับทั้งในส่วนของที่กึ่งกึ่ง
ครับ ครับ
supervisor หรือว่าแรงงานนะครับแล้วก็มาตั้งรกรากอยู่ที่นี่เลย
ครับ
ดังนั้นพอเราเข้ามาเนี่ยแม้กระทั่งทะเบียนรถเนี่ยนะครับ
ครับอา
ทะเบียนรถเนี่ยเอ่อถ้าเห็นทะเบียนรถนะฮะจะเป็นขีดสามขีดนี่ก็แปลว่าชวนนะฮะแสดงว่าเป็นรถจากมณฑลเสฉวนนะครับ
อ๋อ
ตัวนี้เนี่ยเป็น
ตรงนี้นะครับ
เป็นมณฑลเสฉวนที่เข้ามา
เส้นทางรถไฟลาวจีน เป็นเส้นทางรถไฟสายแรกของลาว ถ้าไม่นับสถานีรถไฟท่านาแล้งที่ประเทศไทยเคยลงทุนเพื่อเชื่อมต่อกับสถานีหนองคายเมื่อ สิบสาม ปีก่อนนะครับ เส้นทางรถไฟลาวจีนมีระยะทางรวม หนึ่งพันสามสิบห้า กิโลเมตร ในจำนวนนี้เป็นระยะทางในลาวถึง สี่ร้อยสิบสี่ กิโลเมตร มี สิบเอ็ด สถานี ใช้งบประมาณก่อสร้างกว่า สองแสน ล้านบาท ใช้ระยะเวลาก่อสร้างประมาณ หก ปี และจุดแรกที่เราเดินทางมาถึง คือสถานีรถไฟนครหลวงเวียงจันทร์ครับ
ตอนนี้เรามาถึงสถานีรถไฟนครหลวง
เรามาถึงก่อนรถไฟออกประมาณ ห้าสิบ นาที เพราะว่ามีคนบอกว่าคิวยาวแล้วก็การตรวจเพื่อจะเข้าสถานีเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างมาก
ขั้นตอนเดินเข้ามานี่ยังไงบ้างครับอาจารย์
ถือว่าเร็วมากนะฮะ ไม่ได้ช้าอย่างที่เขาบอกกันมา ก็เป็นระบบปกติเหมือนที่จีนเลยฮะ ก็จะเห็นได้ว่าก็เริ่มมารอคิวนะครับ เพื่อขึ้นขบวนรถ เจ็ดโมงห้าสิบ นะครับ ก็จะมีการตรวจตั๋วแล้วก็เดินเข้าไปยังตู้ขบวนรถที่จอดรออยู่แล้วข้างใน ตู้เอ็กซเรย์ที่ผ่านเข้ามานะฮะ อะไรที่เป็นสเปรย์หรืออะไรต่างๆเนี่ยไม่ต้องพกมานะฮะ พกมาก็จะต้องพอมาผ่านเครื่องก็จะต้องโดนยึดหมดนะครับ
ตั๋วรถไฟหรือที่นี่เรียกกันว่าปี้รถไฟมีสามแบบ คือชั้นหนึ่ง ชั้นสอง และรถธรรมดา ซึ่งวันนี้คณะของเราเลือกโดยสารชั้นสองนะครับ ราคาตั๋วจากนครหลวงเวียงจันทร์ถึงนาเตย คนละ สามแสนเก้าหมื่นสี่พัน กีบ คิดเป็นเงินไทยในช่วงเวลานั้นประมาณ เจ็ดร้อยแปดสิบแปด บาทครับ
กำลังจะขึ้นรถไฟแล้วครับ อันนี้คือรถไฟเที่ยวเวียงจันทร์นาเตยนะครับ เสียงอาจจะดังนิดนึงนะครับ
ต้องรีบมาเดี๋ยวมาไม่ทัน เพราะว่าคนเยอะมากความสูงของชานชาลากับทางขึ้นรถเนี่ยแทบจะเสมอกันเลยนะครับ ก็คือเดินขึ้นแบบไม่ต้องก้าวขาสูงเลยนะฮะเห็นนะฮะเดี๋ยวนี่นี่คือ อ่าเป็นรถเข็นของของผู้พิการนะครับเขาสามารถขึ้นรถได้อย่างแบบง่ายมากเลย ไม่ต้องแบบว่าคอยช่วยยกหรือว่าอุ้มไปยังไงนะฮะโอเคเราถึงที่นั่งของเราแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บของนิดนึง
ตู้ทางนั้นนะฮะที่เราเห็นเนี่ยถ้าหากว่าเราไปตอนเก้าโมงเนี่ยเราจะได้นั่งตู้ขบวนสีเขียวๆนั้นนะฮะจะไม่ได้ตู้แบบรถไฟความเร็วสูง ซึ่งความจริงก็วิ่งเท่ากันนะฮะที่หนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอ้
เพียงแต่ว่าลักษณะตู้จะจะแตกต่างรหัสของตั๋วก็จะไม่เหมือนกันนะครับ
อืม
ของเราตอนนี้รหัสตั๋วเราจะได้ตัว C นะฮะ แต่ถ้าไปแบบนั้นจะได้ตัว K นะครับ K ย่อมาจากค่อยค่อยเชอก็คือรถเร็วตัว C นี่ย่อมาจากน่าจะเป็นเฉิงชื่อนะฮะเป็นรถวิ่งระหว่างเมืองในจีนเป็นรถแบบความเร็วสูงแต่วิ่งหนึ่งร้อยหกสิบนะฮะไม่ได้วิ่งที่ระดับสองร้อยกว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมง
ระหว่างเดินทางบรรยากาศนอกหน้าต่างเต็มไปด้วยภูเขาสูงชันสลับอุโมงค์ทางลอดของรถไฟที่ตัดผ่านภูเขาตลอดเส้นทางครับ
อาจารย์อันนี้คืออะไรฮะที่อาจารย์ถ่าย
อ๋อก็พอดีเมื่อกี้เห็นรถจากจีนที่วิ่งสวนกลับไปเนี่ยเอาตู้เปล่าใส่ในกระบะที่ใส่พวกหินแร่อะไรต่างๆนะครับ
เห็นอาจารย์สนใจ อ๋อ
ขนกลับไปที่เวียงจันทร์นะครับพอดีเมื่อวานที่เราได้ฟังเนี่ยในเรื่องของการขนส่งสินค้าเนี่ยพบว่าเป็นการขนจากลาวไปให้จีนมากกว่าที่จีนขนลงมาที่ลาวเมื่อกี้ก็เลยเป็นการยืนยันนะครับว่ามีการขนตู้เปล่าๆจากจีนกลับไปที่เวียงจันทร์จริงๆ
อ่าชั้นหนึ่งของเราเบาะก็จะกว้างกว่าที่ชั้นสองนะครับ ชั้นสองเนี่ยจะนั่งสามคน นี่จะนั่งแค่สองคน แล้วก็ส่วนตัวเบาะก็จะหนาใกล้ๆกันนะ กว้างกว่านิดนึง แล้วก็เอนได้ อันนี้นี่ผมขอขออนุญาตเขาแล้วนะฮะ ก็คือมันก็เอนได้ประมาณนี้ นี่คือชั้นหนึ่ง แต่ว่ายังไม่มีชั้นที่เป็นแบบเตียงนอนนะครับ เอ๊ะเดี๋ยวมาดูห้องน้ำกันดีกว่า อันนี้ไม่มีคนเข้านะแต่ผมจะเข้าแล้วนะครับ ปั๊บห้องน้ำนี่ชั้นหนึ่งฮะ
ห้องน้ำนี่เป็นแบบนั่งยองทุกห้องเลยป่ะ อ๋อชักโครกก็มีอ่าอันนี้เป็นชักโครกครับมีมีมีใครชักโครกก็ดีนะโอเคเลยนะ
นี่ชักโครกฮะ ชักโครกก็ใช้ได้นะคือก็ก็กว้างขวางอยู่นะครับ นี่ผมนั่งให้ดูเลยเนี่ยกว้างมากในรถไฟเฮ้ยอันนี้อันนี้อะไรอุ้ยดื่มน้ำได้
แต่ละตู้ อ่ามีมีตู้กดน้ำ
เฮ้ยอ๋อมาแล้ว เป็นน้ำอุ่นครับ
แสดงว่านี่คือตู้รถไฟจีนของแท้ คนจีนขาดไม่ได้ก็คือก็คือน้ำร้อนน้ำอุ่นนะฮะ น้ำร้อนก็คือคุณลักษณะของคนจีนไม่ว่าอากาศจะอย่างไรเขาก็ทานน้ำร้อน
อ่า
ไม่เหมือนคนไทยใช่ไหมฮะ
ไม่ว่าอากาศจะอย่างไรเรา
เราต้องมีน้ำแข็ง
น้ำแข็ง
นะครับ
นี่คือคุณลักษณะของคนไทย ความเร็วสูงสุดหรือว่า top speed ของรถคันนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดจุดหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็เป็นสายแรกในหลายปีเนี่ย วิ่งได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเยี่ยมแล้วฮะ ลองนึกว่าเป็นรถยนต์นะครับ เราก็ถือว่าเร็วเหมือนกันนะ
ทำไมอย่างอยู่ที่นี่ฮะ
เกี่ยวกับชิปปิ้ง นำนำเข้าสินค้านำเข้าส่งออก
อ๋อ อ๋อครับ
ไปไทยแล้วก็จีน สมมุติว่าจะไปอ่าหลวงพระบาง มันต้องใช้เวลาประมาณมื้อหนึ่ง อันนี้ไปเวลาประมาณสองชั่วโมง ชั่วโมงปลายก็ถึงแล้ว
อ๋อ พอมีรถไฟมันธุรกิจมันดีขึ้นก่อน
ดีดีดีนับว่าดีขึ้นหลาย เพราะว่าคือจีนมันนำเข้าประเภทผักสดหรือหมากไม้แอปเปิลไปไทย
อ๋อแล้วถ้าฝั่งเข้าจีนนี่มีชิปปิ้งอะไรอย่างห้องอะ
อ่าสินค้าทางลาวเข้าจีนว่ะมันจะเป็นประเภท แร่ธาตุแล้วก็ อ่าสินค้าอุตสาหกรรมเป็นประเภท สาลีหมากเดือย
ครับ
แป้งมันต้น
อืม
ข้าวสาร
มีของไทยไปห้องบอก
มีมีมีของของไทยจะมีประเภทอ่าหมากทุเรียน
อ่า
ทุเรียนไปจีน
ครับ
แล้วก็อุตสาหกรรมอื่นก็มีเยอะ
อ๋อครับ
ตอนนี้รถไฟของเรามาถึงสถานีหลวงพระบางแล้วนะครับ ใช้เวลาจากเวียงจันทร์มาถึงที่นี่ประมาณหนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาที หลวงพระบางเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียง และเราคงคุ้นชื่อกันดี แม้ว่าช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาจะทำให้เมืองเงียบเหงาไปบ้าง แต่ในอนาคตอันใกล้ก็น่าจับตานะครับว่าเส้นทางรถไฟลาวจีนจะส่งผลอย่างไรกับทิศทางของเมืองนี้
พอมีเส้นทางรถไฟตรงนี้เนี่ยในอนาคตหลวงพระบางเนี่ยก็จะยิ่งกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ดึงดูดทั้งนักท่องเที่ยวไทยแล้วก็นักท่องเที่ยวจากจีนรวมไปถึงชาติอื่นๆเนี่ยให้เข้ามาเพิ่มมากขึ้นกับอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยก็น่าจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการค้าหลวงพระบางเนี่ยในความเป็นจริงแล้วก็น่าจะเป็นหนึ่งในจุดยุทธศาสตร์สำคัญอันหนึ่งที่แม้กระทั่งทางประเทศไทยก็ต้องให้ความสนใจในเรื่องของการค้าด้วย
โอเค ตอนนี้เรามาถึงหลวงพระบางแล้วครับ ข้างหลังเป็นสถานีรถไฟหลวงพระบางครับ สวยงามใหญ่โตมาก เดี๋ยวเราจะต้องนั่งรถโดยสารครับ เข้าไปในตัวเมืองเนี่ยนะฮะ จะมีลานจอดรถโดยสาร เดี๋ยวต้องไปถามราคาก่อนว่าเท่าไหร่ นี่นะฮะ ค่าโดยสารเข้าตัวเมืองหลวงพระบาง
คนละสามสิบห้าพันกีบ ครับ
ครับบัตร
อ๋อนี่นี่เลยได้ใบเดียวเลยสามคนเลย
โดยสารเป็นแบบนี้ อ๋อ นี่ครับ รถโดยสารจะเป็นแบบนี้ นี่เหมือนรถไฟเลย นั่งรถไฟ สีเดียวกันเลย
ตัวตัวสถานีรถไฟหลวงพระบางครับก็จะแต่งแบบจีนเลยครับเราเห็นว่าลวดลายจีนแบบชัดมากเลยนี่อยู่ด้านหลังเราละ
อ๋อเต้ยพี่กับพี่เอกอะเคยมาถ่าย
ครับ
ที่นี่ในสักประมาณ สามสี่ ปีอ่ะสี่ปีที่แล้วนะ ตอนนั้นเรามาตามเรื่องของนักธุรกิจ
ครับ
ของคนไทยเนี่ยที่มาทำที่นี่
อ๋อ
ล่าสุดก่อนมาเนี่ยทักถามแกไปว่าเออ
ครับ
ร้านแกเป็นยังไงบ้าง
อ่า
แกก็บอกว่าช่วงโควิดอ่ะร้านคนไทยที่อยู่ละแวกเนี้ยครับต้องคืนสถานที่เช่าอ่ะเนี่ยเนี่ยพี่เอกบอกนี่นี่ตรงนี้
อ๋อ อันนี้เหรอ อืม
สังเกตที่เราเดินมาก็คือแบบร้านก็แบบหายไปเยอะนะเงียบเหงาไปเลย
ช่วงนี้มันดาวสุดๆเลยเนาะ
ใช่เขาก็พยายามฟื้นเนาะนี่ช่วงโควิดที่ผ่านมานี้เรามีปัญหาเรื่องลูกคงลูกค้าก็
มีมี เพราะว่ามันก็ขาดแคลนลูกค้าเนาะบ่มีลูกค้าก็มีแต่ช่วงนี้นี่แหละที่เปิดประเทศนี้ก็ค่อนข้างมีลูกค้ามาหลายอ่าส่วนหลายก็อาจเป็นคนลาวคนลาวหลายหลายกว่าในนครหลวงเวียงจันทน์กับภาคใต้ส่วนหลายเขาเจ้าจะมักขี่รถไฟลงมา
ปกติรับเงินในอย่างพ้องเงินกีบเงิน
อ่าส่วนหลายจะรับเป็นเงินกีบเงินบาทก็รับคือกัน
แล้วถ้าคนจีนมาจ่ายเงินหยวนเนี่ย
เงินหยวนส่วนหลายอ่าเขาเจ้าจะไปแลกอยู่อ่าร้านแลกเปลี่ยนไว้เลย
เบรกไม่อยู่ เตยสังเกตเห็นอะไรในเมืองหลวงพระบางจากกันมา First time in หลวงพระบางบ้าง
เงียบมากเหงามาก แต่ว่ามันเหมือนมีร่องรอยความสนุกบางอย่างอยู่อะทั้งตึกรามบ้านช่องที่เขาเตรียมพร้อมมาสำหรับรับนักท่องเที่ยวนะครับ พวกสไตล์ร้านอะไรเงี้ย เราจะเห็นได้เลยว่ามันเป็นร้านที่ทำมาสำหรับการให้นักท่องเที่ยวเที่ยวครับ โดยเฉพาะชาวต่างชาติอะเนาะ แล้วก็ส่วนใหญ่ปิดก็เพราะโควิด สิบเก้า ผมคิดว่าแหละ แต่ว่าก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวบ้าง เปิดประเทศได้สักระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาอย่างเงี้ยครับ ก็จะเช่ารถจักรยานนี่ปั่น ก็จะเป็นคนไทยเป็นส่วนใหญ่ คนจีนมีนิดหน่อย น้อยน้อยมาก
จากสถานีหลวงพระบาง จุดหมายต่อไปคือสถานีรถไฟนาเตยนะครับ จุดนี้เป็นจุดที่อาจารย์อิงให้ความสนใจมาก
ตู้ยี่สิบฟุตกับสี่สิบ
เพราะเป็นจุดขนถ่ายสินค้าที่สำคัญจุดหนึ่งเลยทีเดียว
นี่ น่าจะเป็นตู้ยี่สิบ
เดี๋ยวเราจะลงจากรถไฟไปดูบรรยากาศของที่นี่กันครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงนาเตยนะครับเป็นจุดหมายปลายทางออของเราในการที่จะมาดูส่วนที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งสินค้าตรงนี้นะฮะจะเป็นเป็นพื้นที่ที่ที่นาเตยนะครับเนื่องจากว่าเรายังเอารถตู้ผลไม้ข้ามด่านรถไฟหม้อฮานไปสู่จีนโดยตรงไม่ได้เราจึงต้องเอาผลไม้เรานะครับ มาทางรถไฟแล้วก็มาที่นาเตยนะครับแล้วเอาเข้ามาในพื้นที่ตรงนี้จากนั้นก็จะยกจากรถไฟ ที่นาเตยนะครับเอาขึ้นรถหัวลากที่เป็นรถรถยนต์นะครับรถบรรทุกหัวลากเพื่อจะเข้าสู่ประเทศจีนที่ด่านบ่อฮานทางรถยนต์ต่อไป
ทำไม รถไฟขนสินค้าเนี่ยครับถึงไม่สามารถเชื่อมต่อไปอย่างจีนโดยตรงได้ครับ
เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยนะครับสินค้าของไทยที่เป็นพวกของสดเนี่ยทางจีนยังไม่เปิดให้เข้าไปเนื่องจากว่าด่านตรวจโรคพืชยังไม่แล้วเสร็จในฝั่งของด่านรถไฟหม้อฮานเพราะฉะนั้นสินค้าที่เป็นพวกของสดเช่นผลไม้สดเนี่ยจะต้องไปลงที่นาเตยซึ่งอยู่ห่างจากด่านบ่อเต็นที่จะเข้าหม้อฮานเนี่ยประมาณยี่สิบกิโลเมตรเดี๋ยวเราจะเห็นภาพครบเลยครับว่าพอผลไม้ไปลงที่สถานีนาเตยเปลี่ยนเป็นรถบรรทุกหัวลากแล้วก็จะขับมาตามเส้นทาง อาร์ สาม เอ สภาพของถนนจะเป็นอย่างไรแต่ทั้งหมดที่เราให้ฟังเนี่ยก็แปลว่าถ้าด่านตรวจรถพืชรถไฟเนี่ยแล้วเสร็จผลไม้สดของเราก็ไม่จำเป็นจะต้องมาเปลี่ยนใช้รถบรรทุกหัวลากเข้าไปละแต่สามารถใช้รถไฟทะลุด่านบ่อเต็นเข้าสู่ด่านรถไฟหม้อฮานของจีนได้โดยตรงเลย
จากสถานีนาเตยเราเดินทางกันต่อจนถึงสถานีบ่อเต็น ซึ่งอยู่ใกล้ชายแดนที่สุด และเป็นสถานีสุดท้ายของเส้นทางรถไฟในเขตลาวนะครับ สถานีนี้อยู่ในพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจเฉพาะบ่อเต็นแดนงาม รัฐบาลลาวได้ให้สัมปทานแก่บริษัทเอกชนจากจีนเข้ามาบริหารงาน แบ่งพื้นที่การลงทุนออกเป็นพื้นที่การค้า โลจิสติกส์ การศึกษา การบริการทางการแพทย์ การท่องเที่ยว การเงินและการธนาคาร ภายใต้มูลค่าการลงทุนถึง ห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวครับ
เขตเศรษฐกิจพิเศษบ่อเต็นเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของภาพใหญ่ที่เราเรียกว่าเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษหม้อหานบ่อเต็นเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษข้ามพรมแดนระหว่างจีนกับลาวนะครับโดยที่วัตถุประสงค์ก็น่าจะตอบโจทย์ของจีนเนี่ยประมาณสามเรื่องใหญ่ๆเรื่องที่หนึ่งเลยเนี่ยก็คือในเรื่องของประตูโลจิสติกส์สำหรับขนส่งสินค้าจากต้นทางในอาเซียนเข้าไปสู่ประเทศจีนอันที่สองเนี่ยก็คือเป็น part ของเมืองเป็น resident เป็นเมืองพักผ่อนเมืองท่องเที่ยวที่จะมาอยู่ในพื้นที่ของเขตเศรษฐกิจพิเศษบ่อเต็นส่วนที่สามนะครับก็คือส่วนของโรงงานอุตสาหกรรมแปรรูปเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มซึ่งส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่นักลงทุนจีนนะครับหรือว่านักลงทุนจากต่างชาติที่ต้องการมาใช้สิทธิประโยชน์ที่ลาวได้รับจากประเทศที่พัฒนาแล้วซึ่งก็จะได้ทั้งสิทธิประโยชน์แล้วก็ต้นทุนค่าแรงที่ลดลงจะมีทางด่วนด้วยจากบ่อเต็นไปยังเวียงจันทร์ซึ่งบาง part ก็สำเร็จลุล่วงไปแล้วกำลังสร้างให้ครบเป็นทางด่วนมาตรฐานแล้วยังจะมีทางด่วนจากบ่อเต็นไปยังเชียงของด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าโครงข่ายฮาร์ดแวร์สมบูรณ์มากรวมไปกับนโยบายของภาครัฐของจีนที่จับมือกับลาวทำเรื่องนี้ขึ้นมาผมคิดว่าพื้นที่บ่อเต็นเป็นพื้นที่ที่มีอนาคตมาก การมาครั้งนี้ทำให้ผมได้เห็นสองประเด็นสำคัญเลยก็คือหนึ่งก็คือฮาร์ดแวร์ที่พัฒนาทั้งในเรื่องของเส้นทางรถไฟลาวจีนรวมไปถึงฮาร์ดแวร์ในเชิงของศูนย์กระจายสินค้าศูนย์เปลี่ยนถ่ายหรืออะไรต่างๆของทั้งประเทศลาวแล้วก็เข้ามาถึงบ่อเต็นตรงนี้ที่มีการปรับปรุงพัฒนาเพื่อให้รับความพร้อมที่จะเป็น gateway เชื่อมระหว่างจีนกับอาเซียนของลาวได้อีกอันหนึ่งก็คือกฎระเบียบที่เอื้อให้ทั้งจีนและลาวเนี่ยเขาสามารถทำงานหรือว่าเพิ่มมูลค่าการขนส่งสินค้าต่างๆเนี่ยได้เพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพตรงนี้มันช่วยในเชิงของงานการศึกษาของเราให้มั่นใจแล้วก็มองเห็นว่าทิศทางที่เราควรจะไปต่อเนี่ยมันเป็นอะไรภาพที่ชัดเลยครับก็คือว่าตอนนี้สปอตไลท์มาอยู่ที่ลาวเรียบร้อยแล้วลาวกำลังจะพัฒนาตัวเองกลายเป็น gateway ของอาเซียนความคิดที่เราบอกว่าเราน่าจะเป็นศูนย์กลางโลจิสติกของภูมิภาคอาจจะต้องกลับมาทบทวนละ อย่างไรก็ดีนะครับผมคิดว่าก็ไม่ใช่สิ่งที่น่ากังวลมากมายจนกระทั่งต้องตกใจเมื่อมันมีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในลาวเราจะเข้าไปร่วมมือกับเขาได้อย่างไรอย่างไรเสียประเทศไทยก็ยังเป็นเกตเวย์ที่สำคัญครับในการที่จะไปประเทศอื่นๆอยู่ดีถ้ามองอย่างเงี้ยเราไม่มีความเสียหายอะไรเกิดขึ้นครับการมีรถไฟมีแต่ผลประโยชน์ผลประโยชน์หลักกับผลประโยชน์ร่วมกับลาวอันนี้คือสิ่งที่เราต้องไปทำงานเพิ่มเติมเพื่อทำให้พื้นที่ของเราเนี่ยมีความมั่งคั่งด้วยกัน
การเดินทางกับอาจารย์อิงในครั้งนี้ทำให้มองเห็นนะครับว่า เราคงเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องปรับตัวเข้าถึงและเข้าใจปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น เพื่อให้สามารถวางแผนได้อย่างเท่าทัน และได้รับประโยชน์จากความเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ จากเรื่องราวของรถไฟสายลาวจีน Localist ชีวิตนอกกรุงชุด กระบวนยุทธการค้าฝ่าแดนมังกรชวนไปดูความพยายามในการปรับตัวและตั้งรับกับสถานการณ์การส่งออกทุเรียนในตอนหนีห่าวทุเรียนไทยไปจีนติดตามได้ในตอนต่อไปนะครับ